ค่ะ สวัสดีค่ะ เราวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่อง ฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์นะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ในส่วนของ ในบทที่สองเนี่ยนะคะ ในฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ คือความหมายของระบบฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ สอง คำศัพท์พื้นฐานในในระบบฐานข้อมูลนะคะ ข้อดีนะคะของระบบฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ คีย์ในฐานข้อมูลนะคะ ห้า กฎที่ใช้ควบคุมความถูกต้องของฐานข้อมูล หก นะคะ การออกแบบระบบฐานข้อมูล เจ็ด การ normalization และสุดท้ายก็คือตัวอย่างการออกแบบฐานข้อมูลนะคะ ในบทนี้นะคะ อาจารย์จะแบ่งออกเป็นสอง part นะคะ part แรกก็คือ หัวข้อที่หนึ่งจนถึงหัวข้อที่สี่นะคะ part ที่สองนะคะ ก็คือหัวข้อที่ห้าถึงหัวข้อที่แปดนะคะสำหรับวันนี้เราไปเริ่มกันเลยที่ ค่ะ ความหมายของ ระบบฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์นะคะ ระบบฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์เนี่ยเป็นข้อเป็นฐานข้อมูลที่มีการจัดเก็บในรูปแบบของตารางแบบสองมิตินะคะ ที่จะประกอบไปด้วย ในแต่ละแถวนะคะ ในแถวแนวนอนนะคะ แล้วก็หมายถึง ระเบียนนะคะ และข้อมูลแต่ละ สดมเราก็จะหมายถึงเขตของข้อมูลนะคะ ทีนี้ เขตของข้อมูลที่มีความสัมพันธ์กันเนี่ยนะคะ จะทำให้สามารถเชื่อมโยงนะคะ หรือสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างกลุ่มของข้อมูลหรือตารางที่เกี่ยวข้องกันในฐานข้อมูลได้ง่ายนะคะ ทีนี้เรามาดู คำศัพท์นะคะที่ เราจะใช้ใน ระบบฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์นะคะ เพื่อที่จะให้พวกเราเข้าใจง่ายๆนะคะ อาจารย์ขอพูดเป็น ในส่วนของ ยกตัวอย่างมาให้เป็นตารางแล้วกันเนาะนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอใช้เลเซอร์นะคะ ให้นักศึกษาสังเกตดูนะคะว่าตารางนี้จะมีทั้งหมดสามคอลัมน์ คอลัมน์ที่หนึ่งเนี่ยนะคะ มันจะอยู่ในส่วนของโมเดลเชิงสัมพันธ์ คอลัมน์ที่สองนะคะ จะอยู่ในระบบของแฟ้มข้อมูล แล้วก็คอลัมน์ที่สามนะคะ จะเป็นอยู่ในหมวดของผู้ใช้งานทั่วไปนะคะ ทั้งสามแบบนี้จะต่างกันโดยชิ้นจะจะต่างกันในลักษณะของรูปแบบนะคะ แต่ว่าการใช้งานจะคล้ายๆกัน ซึ่งนะคะในโมเดลเชิงสัมพันธ์เนี่ยที่เราสร้างขึ้นนะคะ ในระบบฐานข้อมูลนะคะ ก็อันแรกก็คือ relation หรือว่าความสัมพันธ์นะคะ relation นะคะ ถ้าอยู่ในโมเดลเชิงสัมพันธ์เราจะเรียกว่า relation หรือความสัมพันธ์ แต่ถ้าในอยู่ในระบบของแฟ้มข้อมูลอยู่ในฐานข้อมูลนะคะ เราจะเรียกว่าแฟ้มข้อมูลหรือว่าไฟล์ข้อมูลนั่นเองนะคะ เมื่อไปเปรียบเทียบกับผู้ใช้งานทั่วไปแบบเราใช้งาน เราจะเรียกข้อมูลทั้งสอง relation แล้วก็แฟ้มข้อมูลนะคะ เราจะเรียกข้อมูลนี้ว่าอยู่ในรูปแบบของตารางนะคะ อ่าอันที่สองนะคะ tuple นะคะ tuple เนี่ยเมื่ออยู่ในเมื่ออยู่ในเอ่อเมื่ออยู่ในโมเดลเชิงสัมพันธ์นะคะ ก็จะเป็นก็จะเป็นคล้ายๆกับระเบียนนะคะ ที่อยู่ในระบบแฟ้มข้อมูลหรือว่าถ้าเป็นผู้ใช้งานทั่วไปเราจะเรียกแถวระเบียนนะคะ ระเบียนสมมุติว่าในห้องเรานะคะ มีนักศึกษาอยู่กี่คนนะคะ ระเบียนที่หนึ่งคนที่หนึ่งนะคะ สุดารัตน์กุลวงศ์เนาะแล้วก็ลองมาก็คือมิ่งขวัญ ระเบียนที่หนึ่งนะคะเราจะเปรียบเทียบให้เป็น tuple นะคะ แต่ถ้าอยู่ในระบบแฟ้มข้อมูลก็จะเป็นระเบียน หรือถ้าอยู่ในภาษามนุษย์ที่เราใช้ทั่วไปเขาเรียกว่าแถวนะคะ ข้อมูลอ่ะถ้านักศึกษาไม่เข้าใจอาจารย์ขอเปิดหน้านี้ให้นักศึกษาดูนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือข้อมูลของนักศึกษาในการเข้าแถวโฮมรูมถูกไหมคะ ระเบียนที่หนึ่งนะคะก็จะชื่อนางสาวสุดารัตน์กุลวงศ์นะคะ ระเบียนที่สองก็จะชื่อนางสาวมิ่งขวัญ แต่ถ้าเกิดอยู่ในรูปแบบของโมเดลเชิงสัมพันธ์ เราจะเรียก หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงมาเรื่อยๆเนี่ยเราเรียกว่า tuple นะคะ อันนี้คืออันนี้คือ tuple ต่อมานะคะ attribute นะคะ attribute ที่อยู่ในโมเดลเชิงสัมพันธ์ในรายวิชาที่เราเรียนเราจะเรียกว่า attribute นะคะ แต่ถ้าอยู่ในระบบของแฟ้มข้อมูลเราจะเรียกว่าเขตของข้อมูลหรือว่า field นั่นเองนะคะ แต่สำหรับผู้ใช้งานทั่วไปเราจะเรียกสิ่งสิ่งนี้ว่าคอลัมน์นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง คอลัมน์ที่เรามีนะคะ คอลัมน์ที่หนึ่งก็จะเป็นอะไรคะ เป็นลำดับที่ถูกไหมคะ ลำดับที่ก็ตามด้วยคอลัมน์ที่สองหรือว่า attribute ที่สองก็คือรหัสนักศึกษา attribute ที่สามก็คือชื่อนามสกุลถูกไหมคะ attribute ที่สี่ก็จะเป็นวันที่นักศึกษาเข้าโฮมรูมกับอาจารย์นั่นเองนะคะ อันนี้คือเขาเรียกว่า attribute นะคะ degree นะคะ degree ก็คือจำนวนสดมนะคะ หรือถ้าเป็นผู้ใช้งานทั่วไปจะเป็นจำนวนเขตข้อมูลย่อยในหนึ่งระเบียนจำนวนเขตข้อมูลย่อยในหนึ่งระเบียนมีคืออะไร เดี๋ยวเรากลับไปที่ตารางที่อาจารย์ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือระเบียนย่อยนะคะ ก็คืออ่ะระเบียนแรกเราบอกว่า นักศึกษาคนนี้ใช่ไหมคะ นักศึกษา นางสาวสุดารัตน์กลวงเนี่ยก็จะมีระเบียนย่อยคือรหัสนักศึกษา สามสามห้าสามเจ็ด นะคะ มาเข้าคาบโฮมรูมแล้ว วันที่หนึ่งไม่มา วันที่สองมา วันที่สามไม่มา วันที่สี่ไม่มา วันที่แปดมา อันนี้คือระเบียนย่อยใน ใน ในส่วนของ เขตของข้อมูลนะคะ cardinality นะคะ cardinality ก็คือจำนวนระเบียนหนึ่งระเบียนในจำนวนแถวนั่นเอง จำนวนจำนวนหนึ่งระเบียนในจำนวนจำนวนแถวก็คือนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง จำนวนหนึ่งระเบียนในจำนวนแถว อันนี้คือหนึ่งระเบียน อันนี้คือสองระเบียน อันนี้คือสามระเบียน อันนี้คือสี่ระเบียนเหมือนกันนะคะ ต่อมา คีย์หลัก หรือว่า primary key ในระบบแฟ้มข้อมูลใช้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นผู้ใช้งานก็คือ ค่าเอกลักษณ์หรือว่าสิ่งที่เขาเป็นนะคะ ค่าเอกลักษณ์คืออะไร คนแต่ละคนจะมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกัน ถูกไหมคะ บางคนก็จะผิวขาวผิวดำ แต่ค่าเอกลักษณ์ที่สำคัญในตัวของมนุษย์เราก็คือถ้าเป็นประชาชนคนไทยหรือว่าทุกคนในโลกเนี้ยนะคะ เขาก็จะมีในส่วนของค่าเอกลักษณ์ของเขาก็คือหมายเลข ไอ ดี card หรือว่าเลขบัตรประชาชนนะคะ ที่ไม่เหมือนกันเลยเนาะอ่าต่อมานะคะ โดเมน โดเมนก็คือจะเป็นค่าที่เป็นไปได้ของข้อมูลนะคะ เราจะเรียกว่าขอบเขตของค่าข้อมูลนั่นเองเนาะนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ในหัวข้อที่สามนะคะ ข้อดีของ อ่าเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายในส่วนของ relation ให้ฟังก่อนนะคะ relation อันแรกนะคะ relation เป็นโครงสร้างของฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์นะคะ ที่มีลักษณะนะคะ การเก็บข้อมูลแบบ ตารางสองมิตินั่นเองนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอใช้ปากกาเนาะ อันนี้คือ relation นะคะ ที่อาจารย์กำลังพูดถึงเนาะนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยรายการข้อมูลหรือระเบียนนะคะ เราเรียกว่า tuple แล้วก็เขตของข้อมูล ซึ่งเราเรียกว่า attribute นะคะ โดยจะมีคุณสมบัตินะคะ ดังนี้นะคะ ก็คืออันแรกก็คือเซลล์นะคะ จะเป็นช่องนะคะของตารางจะเก็บข้อมูลเพียงค่าเดียว สอง ข้อมูลที่อยู่ใน attribute นะคะ เดียวกันจะต้องมีข้อมูลที่เป็นแบบเดียวกัน สาม แต่ละ attribute จะต้องมีชื่อ attribute ที่แตกต่าง และการเรียงลำดับของ attribute ก่อนหลังนะคะ จะถือว่าไม่สำคัญเลย อันสุดท้ายก็คือข้อมูลแต่ละ tuple ของตารางจะต้องแตกต่างกัน และการเรียงลำดับของแถวไม่ถือว่าสำคัญนั่นเอง ก็คือจะเอาคนไหนขึ้นก่อนก็ได้นะคะ อันต่อมาก็คือ tuple นะคะ อันที่สอง tuple tuple หมายถึงแถวแต่ละแถวใน relation หรือที่เราเรียกว่าระเบียนนะคะ อันที่สาม อันต่อมานะคะ degree นะคะ degree หมายถึงจำนวนของ attribute ทั้งหมดที่อยู่ใน relation หรือจำนวนของเขตข้อมูลนะคะ อันที่ห้า cardinality นะคะ หมายถึงจำนวน tuple ทั้งหมดที่อยู่ในที่ถูกบรรจุอยู่ใน relation หรือจำนวนระเบียนนะคะห้านะคะ คือ domain นะคะ เป็นกลุ่มของขอบเขตของค่าข้อมูลที่เป็นไปได้ในแต่ละ attribute นั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะเราจะต้องเราจะมาดูนะคะว่าความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์หรือว่า relation เนี่ยนะคะ จะ หมายถึงการเชื่อมโยงของข้อมูลระหว่าง relation กับ relation นะคะ ที่มีความเกี่ยวข้อง สัมพันธ์กัน โดยการเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันเราจะใช้ key นะคะ หรือว่า primary key ในการสร้างค่าความสัมพันธ์ให้เขานะคะ อ่ะทีนี้นะคะ เรามาดูนะคะว่า ความสัมพันธ์อันแรกนะคะ ความสัมพันธ์อันแรกก็คือความสัมพันธ์แบบหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์แบบหนึ่งต่อหนึ่งเป็นการแสดงความสัมพันธ์ของข้อมูลใน relation กับข้อมูล ในอีก relation หนึ่งนะคะ ในลักษณะหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ อย่างเช่น อาจารย์ยกตัวอย่าง อย่างเช่นนะคะ relation แบบหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์แบบหนึ่งต่อหนึ่งหรือที่เราเรียกว่า one to one one to one ในที่นี้นะคะ จะถ้าเปรียบเทียบกับตัวมนุษย์เรานะคะ ก็คือ หนึ่งคนนะคะ จะมีรหัสบัตรประชาชนได้แค่หนึ่ง หนึ่งรหัส หรือนักศึกษาหนึ่งคนจะมีรหัสนักศึกษาได้เพียงแค่หนึ่งรหัสนักศึกษาเท่านั้น อันนี้คือความสัมพันธ์แบบหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์แบบหนึ่งต่อกลุ่มหรือว่า one to many นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเป็นส่วนใหญ่ในระบบของฐานข้อมูลนะคะ ค่าของระเบียน relation หนึ่ง จะมีความสัมพันธ์กับค่าของระเบียน relation ที่สองนะคะ มากกว่าสองค่า มากกว่าหนึ่งค่าขึ้นไปนะคะ แต่ละค่าของจะมีความสัมพันธ์กับ อันอันใดอันหนึ่งอะนะคะ อันแรกนะคะ อย่างเช่น ถ้าความสัมพันธ์แบบหนึ่งต่อกลุ่มก็คือ นักศึกษาหลายคนนะคะ สามารถลงทะเบียนได้หลายวิชา นะคะ หนึ่งรายวิชานะคะ นักศึกษา สามารถเข้ามาเรียนได้หลายคน อันนี้ก็คือในส่วนของ ความสัมพันธ์แบบหนึ่งต่อกลุ่มนะคะ ก็คือตัวหลักจะมีหนึ่งนะคะ ตัวที่เข้ามาสัมพันธ์กับเราจะมีหลายๆค่า สมมติอีกหนึ่งตัวอย่างที่นักศึกษาพอจะเข้าใจ ก็คือเวลาเราเดินเข้า เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ความสัมพันธ์แบบหนึ่งต่อกลุ่ม นะคะ นักศึกษาหนึ่งคนสามารถซื้อสินค้าได้หลายๆชิ้น นะคะ หรือนักศึกษาหนึ่งคนสามารถมีเครื่องเครื่องมีโทรศัพท์มือถือได้หลายเครื่อง นะคะ นักศึกษาหนึ่งคนสามารถมีปากกาได้หลายๆด้าม นะคะ แล้วก็ นักศึกษาหนึ่งคนนะคะ สามารถมีรถจักรยานยนต์ได้หลายคัน แต่ถ้านักศึกษาจะขับรถจักรยานยนต์จะต้องเป็นความสัมพันธ์แบบหนึ่งต่อหนึ่ง คือคนหนึ่งคนสามารถขับมอเตอร์ไซค์ได้หนึ่งคันนะคะ อันนี้คือในส่วนของ ความสัมพันธ์แบบหนึ่งต่อกลุ่ม ทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์แบบ กลุ่มต่อกลุ่มหรือหรือที่เราเรียกสั้นๆว่า many to many นะคะ ความสัมพันธ์ในลักษณะนี้นะคะ เป็นการแสดงความสัมพันธ์ระหว่าง relation หนึ่ง ในลักษณะเป็นกลุ่มต่อกลุ่ม โดยทั้งค่าของทะเบียน relation ที่หนึ่ง และค่าของทะเบียน relation ที่สอง จะมีความสัมพันธ์ได้มากกว่าหนึ่งค่า อย่างเช่น นะคะ เลขที่ใบสั่งซื้อ สินค้าหนึ่งใบ นะคะ ประกอบไปด้วย สินค้าที่มีรหัสเดียวกัน ได้หลายรหัส นะคะ หรือ นักศึกษาหลายๆคนนะคะ สามารถเข้าไปรวมกันในห้องเรียน นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าความสัมพันธ์แบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการไปสั่งซื้อสินค้า นะคะ อย่างเช่นถ้านักศึกษาสั่งซื้อหนังสือนะคะ นักศึกษาสั่งซื้อหนังสือมันจะเป็นความสัมพันธ์แบบกลุ่มต่อกลุ่ม ก็คือนักศึกษาหลายๆคนสามารถมีหนังสือได้หลายๆเล่ม อย่างนี้นะคะ อันนี้คือความสัมพันธ์แบบกลุ่มต่อกลุ่มเนาะ นะคะ นะคะ ทีนี้เรามาดูข้อดีของระบบฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์นะคะ ข้อดีฐานระบบข้อมูลเชิงสัมพันธ์นะคะ ระบบฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์เป็น ฐานข้อมูลที่มีรูปแบบง่ายสำหรับผู้ใช้งานทั่วไป โดยผู้ใช้งานจำเป็นต้อง ไม่จำเป็นที่ต้องมีความรู้ในการวิเคราะห์และการออกแบบก็สามารถใช้งานได้นะคะ ข้อดีข้อที่หนึ่งก็คือการจัดเก็บ อขอโทษค่ะ ก็คือการจัดการนะคะ หัวข้อที่หนึ่งคือการจัดการกับข้อมูลที่ทำได้โดยง่ายนะคะ คืออะไร ผู้ใช้งานสามารถจัดการกับข้อมูลได้โดยง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลภายในฐานข้อมูลได้ง่ายนะคะ ภาษาเป็นภาษาที่ใช้ในการเรียกข้อมูลที่เราเห็นตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นภาษาที่ใช้งานง่ายนะคะ สาม การเรียกใช้หรือเชื่อมโยงข้อมูลนะคะ สามารถทำได้โดยง่ายเหมือนกัน แล้วก็อันที่สี่ รับรองการเข้าถึงข้อมูลนะคะ แบบผู้ใช้ได้หลายๆคนนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูต่อไปนะคะ คีย์นะคะ คีย์ในฐานข้อมูล คีย์คืออะไรนะคะ คีย์ก็คือ attribute ใดๆ ที่ใช้ในการแสดงหรือบ่งบอกค่าของ attribute อื่นใน tuple นะคะ ใน tuple ใด tuple หนึ่งนะคะ ของ relation หรือการเชื่อมโยงข้อมูลกับข้อมูลในอีกหนึ่ง relation และการใช้ฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ให้มีประสิทธิภาพจะต้องมีการกำหนดคีย์ให้กับ relation ด้วยนะคะ ที่เรามาดูคีย์นะคะ ทีนี้เรามาดูคีย์นะคะ คีย์หลักนะคะ คีย์ชนิดหนึ่งก็คือเป็น คีย์ที่กำหนดจาก attribute นะคะ ที่จะต้องเอ่อไม่มีข้อมูลใดซ้ำกัน คีย์หลักคืออะไร คีย์หลักก็คืออย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วว่าคีย์หลักอ่ะ มันจะเป็นคีย์ที่ ใช้กับหนึ่งวัตถุเท่านั้น อย่างเช่นนะคะ หนึ่ง หนึ่งตัวบุคคลจะต้องมีแค่หนึ่งรหัสบัตรประชาชนเท่านั้น อันนี้คือคีย์หลักแล้วก็ไม่มีทางซ้ำกันด้วยนะคะ สองก็คือคีย์คู่แข่งนะคะ คีย์คู่แข่งหรือว่า candidate key หมายถึงคีย์ที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับคีย์หลัก ถ้าในตารางหนึ่งมีมี attribute หลายๆ attribute ที่มีคุณสมบัติครบเหมือนกัน เราจะทำเป็น ใช้คีย์หลักนะคะ แต่คีย์หลักกับ candidate เนี่ย candidate สามารถเอามาใช้ไปแทนเป็นคีย์หลักได้ อย่างเช่นถ้าในระบบของนักศึกษาหรือว่าคนไข้ในโรงพยาบาล ระบบของนักศึกษานะคะ คีย์หลักของเราคือรหัสบัตรประชาชนถูกไหมคะ candidate key ของนักศึกษาจะต้องเป็นรหัสนักศึกษา ถ้าเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลนะคะ คีย์หลักของ ผู้ป่วยก็คือรหัสบัตรประชาชน คีย์ candidate ก็คือคีย์ที่เป็นรหัส เอช เอ็น นะคะ ประจำตัวผู้ป่วย เราสามารถ search ได้ทั้งสองค่านะคะ อันนี้คือคีย์คู่แข่งนะ นะคะ หรือเราเรียกว่าคีย์สำรองนั่นเองนะคะ อันที่สามก็คือคีย์นอกหรือว่า foreign key นะคะ foreign key หรือหมายถึง attribute หรือ relation ที่มีคุณสมบัติเป็นคีย์หลัก และไปปรากฏอยู่ใน relation หนึ่งนะคะ คีย์นอกจัดเป็นคีย์ที่มีความสัมพันธ์ในฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ เพราะเป็นคีย์ที่ใช้ในการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง relation นะคะ อาจจะมีรหัสนักศึกษาอยู่สองตารางนะคะ เชื่อมเข้าหากัน อันนั้นเขาเรียกว่าคีย์นอกนะคะ คีย์ที่สี่ก็คือคีย์รวมหรือคีย์ผสมนะคะ คีย์รวมหรือคีย์ผสมนะคะ เป็นคีย์ที่ประกอบไปด้วยกลุ่มของ attribute ที่รวมกันเป็นคีย์หลักนะคะ มีค่าไม่ซ้ำกัน และก็ไม่ใช่ค่าว่างด้วยนะคะ เช่นการนำ attribute เลขที่ใบสั่งซื้อมารวมกับ attribute รหัสสินค้านะคะทำให้เกิด attribute ที่มีค่าไม่ซ้ำซ้อนกัน แต่เรียกคีย์ที่เกิดขึ้นนะคะ เราเรียกว่าการรวมคีย์หรือว่าคีย์ผสมนั่นเองนะคะ อันนี้คืออข้อมูลนะคะ เบื้องต้นเกี่ยวกับฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ จริงๆแล้วอาจารย์อยากจะให้พวกเราเนี่ยได้เข้ามานั่งเรียนในห้องเนาะ เราจะได้เปิดโปรแกรมไปพร้อมๆกันนะคะ ก็สำหรับ part ที่หนึ่งนะคะ อาจารย์ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่นะคะกับ part ที่สองค่ะ